โอ้ ปลาคิงเนาะพี่น้อง ปลาคิงมันเยอะนี่อยู่ว่าปลาคิงเนาะ
สองสามคืนคอยล้ำไปจังมากไหน
เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง ม่านบ่ โอ้
ม่าน ม่าน ม่าน
โอ้ ม่านแต่ โอ้ย ตกแล้วตัวหนึ่ง โอ้ กวางที่นี่
แดงเอาถ้วยนั่นน่ะ แดงสองเอาเขา
บ่ไหลเพลง เฮ็ดนา พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทีมงานของพวกเฮาเนาะ ก็จะได้เดินทางไปตามของบ้านเนาะ เป็นเดินไปนำกันเลยพี่น้อง มีทางใบสาวหนุ่มบ้าน แล้วก็มีหลายคนว่าซั่นซะเนาะ ไปมื้อนี้นะ นี่เดินทางไปนำกันเด้อพี่น้อง
ไป
พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทางเจ้าถิ่นเพิ่นเนาะ ทางนายบ้านเพิ่นก็เกียมจัดข้างเนาะ เขาเจ้าจะมีฝ้ายเป็นวังบัดนี้เนาะ นี่
มองก่อนเด้อ มองก่อนเด้อ
โอ้ คักเนาะ โอ้ เย็นดีที่ว่าน้ำนี่พี่น้อง <laughs> เย็นแท้เย็นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮิงจังอันเลยมาเอ็ดเนี่ย อันเอาปลานี่น่ะ เลยสงวนไปจักเดือนเนาะ
แต่ว่า
ก็ยังเอาอยู่ตลอด
โอ้ แต่ก็ยังอยู่เนาะ โอ้ ม่วนๆ นำกัน มาลองเบิ่งพี่น้อง เจ้าถิ่นยังกำลังถกฝ้ายเนาะ โอ้ เห็นบ่ โอ้
โอ้ ถืกแล้ว
ถืกบ่ เออ เอาเลย เอาเลยพี่น้อง ได้แล้ว โอ้ ม่วน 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 ม่วน
ได้ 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 ได้
เห็นบ่
ขึ้นไปยานออกเนี่ย
เออ พี่น้องมาลุ้นนำกัน มาลุ้นนำกัน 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 มาลุ้น มาลุ้นนำเดียวว่าม่านบ่
หนึ่งโต
โอ้ นี่บ่ปลาน่ะ โอ้ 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 ม่วนแท้ โอ้ โอ้ เย็นปานน่ะ
กาไว้แล้ว โอ้ เอ๊ะ ไปเต็ด มาเต็ด มาเต็ด
มาฮึดเบิ่ง ฮึดเบิ่ง
เข็ดแต่มันเข็ด
โอ้ ม่านแต๊ ม่านแต๊ พี่น้อง ยกเบิ่ง ยกเบิ่ง โอ้
โอกลงในตัว
ตัวนี้นี่ โอ้ ม่านเลยพี่น้อง โอ้ ม่านแต๊ คักหลายพี่น้อง ในบรรยากาศสดๆ เลยเด้อ โอ้ คักหลาย มาเบิ่ง มาลุ้นนำกันก่อน ม่านแต๊พี่น้อง ม่านแต๊ ม่านแต๊ โย่ ปลาจาด ปลาเต็ดพี่น้อง โอ้โห ตัวเยอะแต๊พี่น้องนี่ อยู่เบิ่ง โอ้ ม่วนแต๊ คักหลาย
แฮงจริงอะเนาะ
โอ้ คักแต๊ โอ้ กวางที่นี่สิไร โอ้ ม่านแต๊เนาะ แม่ เป็นเรื่องม่านบ่ โอ้
ม่าน
โอ้ม่านแต่โอ้ยตกแล้วตัวนึงอ่ะ
ม่านแต่ม่านใบไม้เมื่อย
โอ้ม่านแล้วม่านแล้วม่านแล้ว
โอ้
มีข้างนี้ค่ะเกี่ยมแล้วเกี่ยมแล้วเกี่ยมแล้วอันนี้ โอ้พี่น้องเนาะปลาคิงน่ะเยอะที่เยอะบ่าพี่น้องเอ้ย โอ้สามตัว โอ้เยอะที่ว่าพี่น้อง บาแต่เนาะม้วนแต่นะเนี่ย ปลาคิงซอยเจจุนึงก็เริ่มจี้เลยเนาะ เริ่มจี้เลยเด้อพี่น้อง
เลยเนาะ
จี้ปิ้งกินแบบธรรมชาติอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องก็ได้ไล่อยู่เนาะ
ลามเนาะ
นี่ลาบ
ปลาเยิน
โอ้ปลาเยอะก็มี
ล่างก็
โอ้
เอามาช่วยชีวิตกันมีลาบ ปี
พี่น้องเนาะหลังจากที่เขาเจ้าทุ่มบางนี่ไรป้าแล้วก็นี่ เอามาเกี่ยมจะเฮ็ดลาบหรือว่าแตงกิน แบบธรรมชาตินี่เลยแหละพี่น้องม้วนๆนั่นเลยแหละ
กินรีบตัวไหน
<laughs> มีบางคนก็ไปปิ้งไปจี้แล้วพี่น้องเนาะนี่โอ้ม้วนเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศหรือว่าธรรมชาติสดๆเลยแหละพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ปลาคิงเนาะพี่น้องปลาคิงมันเยอะเยอะว่าปลาคิงเนาะ
โอ้ตัวเงี้ย
ม้วนเนาะ
ซ้ำนี่มันตัว
โอ้ปลาคิงน่ะ ลาเนาะ
ซุ่มเดี๋ยวเอ้ยเลยเนาะ
โอ้คัก
นี่ใช่หมอเนาะ มาไหนเฮ้ยไว้เมื่อเอาถ้วยแล้วเนอะเอาถ้วย
โอ้พี่น้องเนาะบรรยากาศนี่ก็ม้วนสุดเลยเด้อนี่ปิ้งคนละโต้คนละโต้
กินกับเขาไหม
โอ้คักสุดเลยเนาะ ปลาคิงอีกเนาะพี่น้อง
ปลาเค็งลาวปลาเค็งไตเลย
ปลาคิงไตนี่เนาะ
ปลาเค็งไตเนี่ยปลาเค็งลาว
สองสามคนคอยล้ำไปจัง มากไหน
เอาลงเอารับลง
พี่น้องเนาะหลังจากเข้าเจ้าไล่ป้ามาแล้วก็แต่งกินอยู่แคมน้ำนี่เลยเนาะ เฮ็ดลาบเวลาสมเนาะลาบสมลาบแบบพื้นฐานบ้านเฮานี่แหละที่หลายคนเคยกินตั้งแต่เรือมาเนี่ยพี่น้อง
ยิ้มเยอะเลย
ซอยซีน้องมา แล้วก็ตำน้ำส้มเนาะน้ำส้มหอพี่น้องอยู่แคมน้ำนี่เลย ตำส้มหอแจ๊ะ โอ้กินอยู่แบบธรรมชาติพี่น้องคัก คักหลายพี่น้องเนาะ
เอ๊ะมันคือจับมาแบบนี้ไว้แน่น่ะ
จีนป้านี่ก็สดๆเลยเนาะขึ้นมาฮอแล้วก็
เรื่องนี้มาเดี๋ยว
กูเลยจี้ซุกแล้วก็มากินเลยพี่น้องเนาะโอ้
อันรั้วเมีย
ดูซุปเปียกาว
คนใหม่นี่ล่ะ
ผมไม่หืนเนาะ
โอ้พี่น้องแซ่บๆปิ้งป้าแคมน้ำเนี่ยกับเบอร์ไข่อ่อน เข้าสัตว์โอ้ มันก็แนวนี้เด้อเนาะอาหารบ้านเฮา
เยี่ยมปะปี
เอาอ่ะ ลาแต้หน่อย
เขากินอะไร
นี่แหละโอ้คักแท้พี่น้อง ทั้งหมดลำ
ทางวางสางตัวไล่น้ำตาไว้
โอ้เอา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 
เอาเกลือเสร็จเต็ม เบิ่งดูสกรรมมันรู้
โอ้ของแต่
ดีเลย
เมื่อชนี้ได้ไหม
โอ้ยแล้ว
เฮ้ย
มาแต่
แดงเอาถ้วยนั่นน่ะแดงใส่สองเอาเขาตัวไปเอื้อนข้าวกันบ่
ใครว่าโบราณนี่ก็ต้อนอะไรจิ
เอาละเบิ่งเพาะ
เอารั้วมาจะเอาหมีใหม่
มัน
ยังมาดูร้าน
ไข่วัด
ขาข้าว
อย่าดีไข่วัด
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยสดๆปลาสบิคักสุดเลย
เอาเฟิร์จะกินปลาตีนก่อน ยัดติ้งโต๊ะมันเลยแม่
โอ้คักเลยเอา โอ้สุดหน่อย
เจ๊ที่แล้วเข้าเลยบอก
ลองไหม
เวลาเนาะ
เราเลยเต้าโจ๊กบ้าน
พี่น้องสดๆเด้อสดๆปลาคิง
มา
ไอ้ซ่าขึ้น
ตัวกำเราเถอะน้ำตาชา
เธอมาลูก
เธอเองนั่นแหละ
โอ้
บ่เอก็ไปหิงมีเถื่อ
รุ่นนึงฮะนั่น
แค่นอกนี่เนาะเฮ้ยเรื่องอะไรหิงเลยรุ่นนี้
ทำอีกลงเริ่ม
ไทยอันนี้มันก่อเซอร์ไล่เนาะ
กลางจะนี่
อย่าซื้อเลย
มา พี่น้องนี่ก็คือขี้ปลาคิงเนาะ ที่เข้าเจ้าอัดนี่ก็คือฟักอานามัง โอ้คักสุดเลยเนาะแต่ยังมีปิ้งเลยพี่น้อง หากินแบบธรรมชาติมวนๆเนาะ
เป็นยุ่มเลย
โอ้ครับ
มันปะกันเนาะเป็นไปเป็น
พี่น้องป้านี่อยู่ห้วยเนาะป้านี่เนาะ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพี่น้องเนาะ
ป้ายืนเคยอยู่หวยแท้
เป็นป้าเลอะนี่ ป้าขาวเนาะป้าขาว
หัวไหลโลโซโลสองตัวสอง
เอาไปเชือกแกง
โอ้ล่ามขี้มันว่านี่น่ะไข่มันได้ขี้มันได้เนาะ
ข้าวเนาะ
ผ้าได้ผ้าบ่
ที่เขากันบ่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ปลาคิงพี่น้อง คักแท้พี่น้อง
แท้
โอ้แซ่บหอม โอ้แซ่บ
พอดีพอดีเป็นตากินอยู่
ลองก็เด้อ จิ้มลองก่อนพี่น้อง
ครับเนาะ
โอ้หอมเลยนัวเลยพี่น้อง เอาตักใส่นี้ นี่นะ
เอาเมื่อไปเชิญ
เอา
แจ้งที่นั่นเหรอ
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้ตก
โอ้แกงปลา หัวมัน
ไปเชื่อป้านั่นแน่นอน
มา
ไปเชื่อนั่นน่ะ
พึ่งนะป้าเนี่ยไปพึ่งก่อน
เมื่อกี้นี่กินอินดอกเมื่อกี้น่ะสบายเอ็ดวิธีข้างแน่วันนี้กินเขาว่ะเมื่อกี้ คักหลาย โอ้พี่น้องเขาท้าดีพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมีทั้งไข่ ทั้งไข่
มาเด้อ
นี่ทาย
บ้านหกเข้าจอไปงับแล้วเนาะ
ปลาปิ้ง เนาะ
เอาเยอะ
มาเด้อ
มานั่งแปะในข้าวนี่ก็เถอะ เลย จอกเลยไม่
โอ้
เขาก็เลย
มันยังกินก็ไล่เขา
เขาน่ะ
เรียกมีเบอร์ตามเนื้อเขา
ได้รับนะ
โอ้ฮักหลายพี่น้อง บรรยากาศ
เฮ้ยคมแห่ง ไทยนี่
กินแบบบ้านๆกินปลา สามยุ่มสามยุ่ม โอ้คักสุด
เอ้า
เอา
ล่ะ ไปจะเดินมาเอาที่เราน่ะ นี่
นั่นนี่ปากบงโจคอสะพานบ่
นี่นะเคยนี่ตัวนี้ กองมันเป็นนัวนี่ เป็นนัวชื่อคุณชาติ
กินข้าวอยู่แคมน้ำบรรยากาศสด แซ่บๆพี่น้อง หัวป้าพี่น้องเอ้ย โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไม่เยอะ
มา
เอาโทรภาพเยอะให้เห็นตัวเนอะ
เด้อ
สองเฮาพบกัน วันนั้นที่อ่างน้ำหุ่ม เห็นน้องหัวยุ่มหายหัวแย้มนัดกันมันมาอาย เฮาแข่งขันกันเฮาหอมแห่งกันก็สร้างเมืองฝ่าย เพื่อให้น้ำซ้ำใส ไหลไปสู่ท้องทงนา โชคเฮาเห็นกันเฮานัดกัน ออกแข่งงาน ด้วยใจเบิกบานตามลำธารน้ำหุ่มสง่า จังได้เน้อง ขุดคลองเหมืองได้แล้วจากลา เอาเด้อ อย่าให้ขายหน้า อย่าลืมสัญญา เฮาแข่งขันกัน ทุกหยาดเหงื่อแฮงงานเฮาถอกเทลง จะไปผสมให้สายน้ำโฮมไหลเข้าทุ่งนา นาแซงนาปี อุดมดี เข้าสู่น้ำตา
หลังไทยจริงๆ มัน
ที่ไร่นาข้าว ยังไกลสุดตา ยังใจ โอ้ จันทร์ฝาง เฮานัดกันจะคืนมาใหม่ แม้นจะจากไปไกล บ่ลืมไล่ดอกอ่างน้ำโฮม จะกลับคืนมา มาสร้างสาเมืองฝายด้วยกัน จะบ่ลืมวันนั้น เฮาพบกันที่อ่างน้ำโฮม
ม่วนเด้ โอ้
นายเชฟห้องต่อครับ
เพลงมีเสียงแซงนี่นะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่แล้ว
เอ้า บัดนี้ก็เจ้าภาพบ่น่ะ ทองแดง เอาเฮ้อ เจ้าภาพ เพลงต่อไป เอ้า
บุญทัน ไป
เอ้ย
เอ้ย บอย
เออ
ไป ไป ไปนะ เพลงนะ เพลงนี่เก่าแล้วบ่ ไอ้เพลงก็ยังไงครับ
เอาแฮงดังๆ เด้อ
นี่ งามเหลือเกิน เส้นแม่เสิน อ้ายทหารพนักงานทั่วหน้า เชิญมาแวะยามสาวเสียงขวาง มาแวะเบิ่งจากมือจังหวัน ฮอดน้ำเข้าในนาเขียวงามอุ่มทุ่ม ป่ามันต้น
ไร่สาลีเขียวบนบนภู
ใผก็ยองว่าสาวเสียงขวางจังแม่นเก่งแท้
บ่หลายเพลงว่าดี
เฮ็ดนาก็ได้ไปดำเลี้ยงครอบครัว สาวเสียงขวางจิตใจปอใส ดังน้ำยวงความเน้นไหลเย็น อยู่ใต้ร่มแอลมพัดวีวอน หน้าสะออนมันสาวของร้อน แดดของฮ้อนก็ไม่มีแดด วงแดดวิชาทหาร เพื่อต้านทานกับฝนอากาศ
อเมริกา
โอ้ สาวบ้านเฮา สาวเสียงขวาง สาวบ้านเฮา สมที่เป็นหญิงหนุ่มลาว กีฬาอาหาร สมเป็นลูกหลานของประชาชน
มือกลองก็บ่แม่นง่ายเนาะ
นกแอ่นดินเกิดอยู่เมืองลาว น่าฮักแท้แม่สาวเสียงขวาง
หน้าสวยๆ ตาดำๆ คอคงคิงบาง
ไผมือยิ้มแย้มแจ่มใส พวมก้าวไปตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ ลาลาลา ลาลาลา ลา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 
อย่าเผาลา อย่าเผาลา
นกน้อยตามดอกอยู่ตามภูลอย ยินเสียงหัวซอย ยินเสียงมีบอน สรีหากาลิกาลิกูดีบอน ออกอ่อนซ้อน
พี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเมืองเกียน เมืองซำเตอ แขวงหัวพันเนาะ ที่ทีมงานทางแถลงข่าววัฒนธรรมเมืองซำเตอ แล้วก็บ่าวเสียงก็ได้มานำเขาเจ้าเนาะ แล้วก็พร้อมทั้งหลายสมาชิกพี่น้องทางการค้าเมือง แล้วก็หลายภาคส่วนที่มาประกอบส่วนเป็นวัตถุจิตใจมอบให้ทางบ้านเนาะ แล้วเขาเจ้าอยู่ทางบ้านนี่เขาเจ้าจะชวนไทเฮานี่มากินข้าวอยู่แคมน้ำว่าซั่นซะเนาะ แล้วก็รายละเอียดแท้แล้วก็ไปลมทางนายบ้านเพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะ ไป สบายดีพ่อ
เจ้า สบายดี
เจ้า เป็นพ่อ
ถือว่าบังน้ำตัวนี้เนี่ยนะ แม่นว่ารวมกับประชาชนพร้อมจิตพร้อมเจอ กึมหามาไว้
เจ้า
เพื่อว่าแก้ไขแขกคนเข้ามา
เจ้า
บ่ว่าชาวลาวหรือว่าชาวต่างประเทศ เจ้า ผู้สนใจก็มีความสามารถ มีอันอุปถัมภ์ค้ำชู บ้านผู้เฮาก็สนอง
เจ้า ถ้าว่ามีแขกเนาะ อยู่ว่าบ่แม่นภายใน ต่างประเทศที่มาท่องเที่ยว หรือว่ามา ยาม หรือว่ามาช่วยมาหยังต่างๆ อยู่ในบ้านเนาะ
เจ้า
จะมีบังน้ำบังป่านี่ฮับเสื้อ
เจ้า ที่ว่าอันนั้นมาใบแก้ไขเพื่อว่าฮับตวนแขก
เจ้า โอ้ ดี ดีเนาะ ดีใจสุดเนาะ เจ้า
น้ำเจอดี น้ำใสใจจริง
เจ้า
มาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูบ้านจองผู้เฮา เพื่อพัฒนาบ้านเฮา
เจ้า
มันมีความเจริญ เจ้า คือบ้านอื่น
เจ้า
ฉะนั้นเฮาก็เพื่อว่าเฮาเฮ็ดแนวนี้ก็เพื่อว่าอยากดึงดูดเอา
เจ้า
ญาติพี่น้องแขกคนผู้ใดสนใจก็เข้ามาช่วยพัฒนาบ้านผู้เฮา
เจ้า เอา ขอบใจหลายๆ นำพ่อเนาะ มื้อนี้ก็ขอขอบใจหลายๆ เนาะ เป็นเกียรติอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะ ที่เขาเจ้า นายบ้านเพิ่นคือบ่าวมานี่เนาะ ว่าชวนเฮามากินปูกินปลาแบบธรรมชาตินั่นนี่เนาะ เอา ขอขอบใจหลายๆ เด้อพ่อเด้อ เจ้า เอา ขอบใจหลายๆ
เอา โชคดี โอกาสหน้า โอกาสหน้าพบกัน
เจ้า เจ้า เจ้า
มีเสื้อหมอเนาะ
ปานไหน เฮ้ย ไว้เมือเอาถ้วยแล้วเนอะ เอาถ้วยน่ะ
โอ้ เอาชามนั่นน่ะ
พี่น้องเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศที่เขาเจ้าทางบ้านเมืองเกียนเนาะ เมืองซำเตอ แขวงหัวพันเฮา เขาเจ้าก็สวนหาปลาเนาะ อันนี้ปลาก็หลายพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนี่ม่วนเนาะ คึกคื้นเนาะ อย่าลืมไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์บ่าวเสียงเลย สำหรับคลิปนี้ เอา จบเพียงเท่านี้ก่อน สบายดี สบายดี